สวัสดีค่ะ พบกันนะจ๊ะ กับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิม คุณจะผ่านมันไปได้ไหมนะ คือคลิปนี้วันนี้เราจะทำว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหม ไม่รู้นะว่าคุณเจอกับอะไรอยู่ คุณเผชิญกับอะไรอยู่ คุณมีเหตุการณ์อะไรอยู่นะ ใครที่มีคือมันจะต้องมีแตกต่างกันไปอยู่แล้วอะเนาะคุณจะผ่านมันไปได้ไหมถ้าเกิดว่า เรื่องนี้พลังงานมันตรงกับคุณกับสิ่งที่เต้ยพูดมา ก็ให้คุณฟังต่อดูซิว่าไพ่เขาจะบอกอะไรว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหมแล้วจะผ่านมันไปแล้วแบบมันจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็คือเหมือนกับว่าสมมติยกตัวอย่าง บางคนแบบสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณจะผ่านปัญหาสุขภาพไปได้ไหมคุณจะผ่านมันไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นไหมหรือบางคนก็เจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณจะผ่านมันไปได้ไหมนะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเป็น Random นะจ๊ะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็แน่นอน ไม่สามารถตรงกับเรื่องของใครได้ทุกเรื่องนะคะโอเคนะดูเพื่อ ความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเองก็ได้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมและรับฟังคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปนี้หรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะจะได้ไม่พลาดการรับฟังเรื่องราวข่าวดีคลิปดีๆพลังงานบวกๆของช่องเรานะคะ ดูคลายเหงาดูคลายเครียดนะ ดูเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะคะใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะคุณจะผ่านมันไปได้ไหมเรามาดูกันซิว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหมไม่รู้แหละว่าคุณเจอกับอะไรอยู่ณตอนนี้คุณจะผ่านมันไปได้ไหม นะขอ10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณจะผ่านมันไปได้ไหมนะทำจิตให้นิ่งทำใจให้สงบนะโฟกัสเรื่องที่คุณแบบนึกถึงอยู่ตอนนี้ คุณเจออะไรอยู่เนี่ยคุณนึกถึงเอาไว้นึกเอาไว้เลยว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหมกับสิ่งที่คุณเจออยู่ไม่รู้แหละคุณเจออะไรอยู่แต่ละคนก็เจอแตกต่างกันไปพลังงานของคุณในวันนี้พลังงานของก้าวไม้เห็นไหมก้าวไม้มาเลยแน่นอนหลายคนเหนื่อยนะหลายคนเหนื่อยหลายคนเจออุปสรรคหลายคนเจอปัญหาเนาะงานเหนื่อย นะอุปสรรคชีวิต บางคนก็เป็นเรื่องสุขภาพได้ด้วยเนาะบางคนมีปัญหาสุขภาพ ถามว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหมมันจะถึงแล้วนะเนี่ยก้าวไม้แล้วอะเนาะ ก้าวไม้เนาะบางคนมีแบบเนี่ยทำไว้แบบ หลายหลายอย่างหลายสิ่งเลยอะเหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างนี้เนาะโอ้โห ดูพลังงานของไพ่เก้าไม้ใบนี้สิคือเนี่ยเห็นไหม เหนื่อยก็ยังทำยังอดทน เนาะ คุณจะผ่านมันไปได้ไหม กับสิ่งที่คุณเจออยู่กับอุปสรรคกับความลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนลำบากก็มีนะที่ผ่านมาพบคลิปนี้ไม่รู้แหละคุณเจออะไรอยู่เนาะอ่ะก้าวไม้มาตรงนี้แล้วว่ามันก็ถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะ เป็นปัญหาเป็นแบบความเหนื่อยยากก็ได้นะคุณจะผ่านมันไปได้ไหม คุณจะผ่านมันไปได้ไหม Temperance เปลี่ยนแปลง ปรับสมดุลผ่านได้ นะบอกเลยอีกไม่นาน9ไม้10ไม้ก็เต็มแล้วคืออีกไม่นานการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนไพ่ Temperance ช่วงนี้ไพ่บอกว่า1เลยถ้าใครเป็นพุทธนะใครเป็นพุทธนะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรนะมีปัญหาเรื่องอะไรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรในปัญหาเรื่องนั้นๆนะคะ ทีนี้ไพ่ Temperance ปรับจูนนะการปรับจูนการแก้ไขปรับจูนจะมีการปรับจูนหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในที่ทำงานมีปัญหามีอุปสรรคหรือค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โหมันเยอะนะอะไรอย่างเนี้ย คือค่อยๆปรับค่อยๆจูนไปนะค่อยๆปรับค่อยๆแก้ไปแล้วมันก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้บางคนนะต้องบอกเลยบางคนไปเคลียร์ energy บ้างนะใครที่รู้สึกว่าโอ้โหเป็นทุกข์เหลือเกินรู้สึกว่ามันมีปัญหาเหลือเกินรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคเหลือเกินรู้สึกมันเหนื่อยเหลือเกินในช่วงเนี้ยอ่ะไปเคลียร์ energy เนาะไปเที่ยวนะไปเที่ยวไปพักผ่อนเนาะไปตามทะเลก็ได้ตามน้ำตกก็ได้ไปตามภูเขาไปตามสวนสาธารณะไปตามที่ธรรมชาติธรรมชาติก็ได้เพื่อเคลียร์ energy นะไปรับลมรับอากาศดีๆบ้างโอ้โหนะไพ่ Temperance มาดูกันต่อหน่อยมาดูกันต่อหน่อยคุณจะผ่านมันไปได้ไหม ผ่านได้ The Empress มีคนช่วย นะ The Empress มีคนช่วยเจ้านายช่วย ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนนะช่วงนี้มูเลยมูกับพระแม่ ช่วงนี้มูเลยมูกับพระแม่ได้มูนะผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนแม่คุณแม่คุณย่าคุณผู้หญิงอะผู้หญิงที่มียศมีตำแหน่งก็ได้หรือว่าผู้หญิงที่เขามีความพรั่งพร้อมอะไรอย่างเนี้ยเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะไพ่ The Empress ขึ้นมาเนาะ คุณจะผ่านมันไปได้นะเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยแต่คุ้มเหนื่อยแต่สุขสบายเหนื่อยแต่ไปสู่เส้นทางแห่งความสมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้เลยนะการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณคุณจะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาหรือว่าผ่านอะไรก็ช่างที่มันเหนื่อยยากกับชีวิตของคุณนะคุณจะผ่านมันไปได้นะแล้วก็ไปสู่สิ่งดีถ้าเกิดว่าคุณ ช่วงนี้ถ้าต้องการที่ปรึกษาให้ปรึกษาผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า หรือผู้หญิงที่เขามีคุณวุฒิวัยวุฒิที่โอเคนะกว่าเขาจะช่วยแนะนำช่วยเหลือคุณได้เพราะฉะนั้นไพ่ The Empress ขึ้นมาไพ่มหาราณีไพ่จักรพรรดินีไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อมความสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องลี้ลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต้ยขอแนะนำให้อามูกับพระแม่พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระแม่กาลี พระแม่สุรสวตีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาได้หมดที่เป็นพระแม่ที่คุณนับถือมูเลยขอเลยนะการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคุณจะผ่านมันไปได้ไหมได้ค่ะราชินีถ้วยคุณจะสมหวังคุณจะผ่านชีวิตมันจะเหมือนกับว่า มันจะไม่ค่อยเหนื่อยมันจะผ่านมันไปได้สติปัญญาความคิดหรือคนช่วยเหลือ คนช่วยแก้คนหนุนอย่างนี้ก็ได้ ไพ่ราชินีถ้วยความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อมนะ เขาเรียกว่า มันจะไม่สมมุติว่าถ้าคุณเหนื่อยกายสมมุติว่าถ้าคุณเหนื่อยใจมีความอึดอัดใจมีความไม่สบายใจมีความเหนื่อยใจมันจะดีขึ้นทำนองนี้ความสุขหรือความรู้สึกหรือความแบบสุขทางใจจะมีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะ คุณจะผ่านมันไปได้ไหมเนี่ยคุณกังวลเนาะ กังวล ไพ่เดอะมูนเนี่ยคุณกังวลเรื่องอะไรอยู่ นะแต่ละคนมีความไม่สบายใจที่แตกต่างกันไปเอาไพ่เดอะมูนบางคนนะต้องบอกตรงนี้เลยบางคนพยายามอธิษฐาน ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร้องขอต่อเทพยดาที่คุณนับถือศรัทธา เพื่อให้คุณได้แบบผ่านมันไปได้อะไรอย่างเนี้ยนะไม่รู้นะว่าคุณเจออะไรอยู่นะแต่ละคนเจอแบบเรื่องแตกต่างกันไปเนาะ กังวลอะเขาบอกว่าเรื่องที่คุณกังวลเรื่องที่คุณไม่สบายใจไพ่เดอะมูนนะเห็นไหมความวิตกความกังวลความไม่สบายใจความรู้สึกว่า มันมีอะไรขุ่นๆมัวๆอยู่ในใจในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณจะผ่านมันไปได้ไหมกับเรื่องนั้นนะไม่รู้นะว่าคุณเจอเรื่องอะไรอยู่ผ่านมันไปได้ ใครกังวลเรื่องเงิน ใครมีความไม่สบายใจเรื่องเงินใครมีความกังวลเรื่องเงิน นะคือต้องบอกเลยว่าแต่ละคนก็มีความกังวลมีความไม่สบายใจที่แตกต่างกันไปนะใครกังวลเรื่องเงินเอาเรื่องเงินก่อนใครกังวลเรื่องเงินคุณจะผ่านมันไปได้มันจะมีทางออก ไพ่ราชาเหรียญมาแล้วไพ่ความมั่งคั่งความร่ำรวยมาแล้วให้กำลังใจตัวเอง นะถ้าคือเขาบอกว่าถ้าไม่มีคนให้กำลังใจเราเราต้องให้กำลังใจตัวเองถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองเราจะไปขอกำลังใจจากคนอื่น ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีกำลังใจให้ตัวเองก่อน แล้วพอคนอื่นเนี่ยคือเป็นส่วนที่มาเติมเต็มให้กับเราเท่านั้น ถ้าคนอื่นมาให้กำลังใจเราแต่ตัวเราไม่ให้กำลังใจตัวเอง มันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่เต็ม ถูกไหมอ่ะ มันก็ไม่รับอะมันก็รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราให้กำลังใจตัวเองก่อน แล้วมีคนอื่นมาให้กำลังใจมันก็เหมือนกับว่าคูณ2อะเนาะมันก็เหมือนแบบได้มาแล้วแบบเต็มอะชื่นใจอะอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าคนอื่นมาให้กำลังใจเราแล้วตัวเราไม่ให้กำลังใจตัวเองพยายามไม่เติมกำลังใจให้ตัวเองเนี่ยต่อให้คนอื่นมาเติมกำลังใจให้เรามากแค่ไหนมันก็เหี่ยวแห้งอยู่ดี มันก็ไม่ success ไม่ abundant อยู่ดีอะถูกไหมอะเพราะฉะนั้นถ้าเราให้กำลังใจตัวเองแล้วเนี่ยเราจะแบบ เขาเรียกว่าเราจะมีชีวิตชีวาเราจะมีความกระชุ่มกระชวยแล้วเราจะมีความสดชื่นขึ้นมา แล้วถ้าบวกกลับไปได้รับกำลังใจจากคนอื่นมาเพิ่มเติมก็คือมันก็ดีขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมีปัญหาใครมีเรื่องที่คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่บอกเลยการเงินคุณจะดีไพ่ราชาเหรียญมา King of Pentacles มาตรงเนี้ยเขาบอกว่าไพ่ราชาเหรียญเนี้ยบ่งบอกถึงว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ คุณมีโอกาสที่คุณจะผ่านมันไปได้เรื่องการเงินนะบางคนจะได้รับโชคดีทางเรื่องการเงินนะได้โชคแบบฟลุกๆได้เงินก้อนใหญ่หรือว่าได้โชคอะไรก็ช่างจากไหนก็ช่างแล้วแต่แต่ละรูปแบบแต่ละคนได้แบบ แตกต่างกันไปแต่คือได้อ่ะ ราชาเหรียญมาแล้วการเงินที่ดีจะเกิดขึ้นนะคุณจะผ่านมันไปได้จัดติ๊กเห็นไหมคุณจะได้รับความยุติธรรม เห็นไหมใครมีปัญหา นะ ถ้าใครมีความกังวลเรื่องงานเอกสารงานคดีความงานท่านนู่นนี่นั่นต่างๆผ่าน บอกเลยว่าผ่านนะไม่มีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลชนะด้วยนะไพ่จัดติ๊กมานะกฎหมายคดีความอะไรต่างๆผ่านชนะประมาณนี้การตกลงการเจรจาพูดคุยนะก็จะผ่านนะถ้าเกิดว่าคุณมีการตกลงพูดคุยเจรจาในเรื่องเงินเงินทองทองคุณก็จะผ่านด้วยนะทำธุรกรรมเกี่ยวกับเงินทองก็ผ่านนะหรือการเซ็นหนังสือสัญญาเซ็นหนังสือตกลงก็ผ่านงานราชการดีเด่นนะ ไพ่จะติกมาเนาะใครทำงานเกี่ยวกับราชการทำงานเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำงานเกี่ยวกับความถูกต้องความยุติธรรม อ่ะดีราบรื่น ผ่านเห็นไหมไพ่จติกเนี่ยเขาก็คือมันชี้ระบุเลยคือความยุติธรรมและความถูกต้อง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะผ่านมันไปได้แล้วก็บอกเลยนะอะไรที่เป็นของคุณคุณก็จะต้องได้นะมันขึ้นมาแบบนี้ นะบางคนคือว่าสมมติว่ามีปัญหาแบบมีปัญหาว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องอะไรทรัพย์สินเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องได้คืออะไรที่จะเป็นของคุณอะไรที่มันเป็นแบบ เป็นแบบสิ่งที่สมควรเป็นของคุณคุณก็จะได้อย่างยุติธรรมอะไรทำนองนี้ ไพ่จะติ๊กมาตรงนี้แล้วไม่ต้องกังวลเลยนะดีเลิศนะดีเลิศเจ็ดไม้เท้าอุปสรรคเห็นไหมล่ะคือบางคนกังวลเนี่ยกลัวไม่ผ่านเนี่ยเห็นไหมคือคุณสู้มาตลอดนะคุณพยายามสู้มาตลอดนะไพ่เจ็ดไม้เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ต้องสู้เป็นไพ่ของคนที่พอแบบเริ่มจะเข้าที่เข้าทางเริ่มจะดีเอาอันนู้นมาอันนี้มีอีกแล้วอะไรอย่างเนี้ยเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้ไหมดวงเป็นแบบนี้ไหมสมมติว่าพอเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มจะสงบเริ่มจะมีเงินมีทองเดี๋ยวต้องจ่ายนู่นจับนี่เดี๋ยวต้องอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยคือนี่แหละเห็นไหมคือมันมาตรงนี้แต่ถ้าถามว่าตรงเนี้ยถ้าเรามองให้มันเป็นธรรมดามองให้มันเป็นธรรมชาติมองให้มันเป็นเหมือนว่าอ๋อมันก็ต้องแบบนี้นี่แหละ มันก็คือมันก็จะธรรมดามันก็จะธรรมชาตินะโอเคไหมบางคนก็เป็นไหมเป็นไหมเคยไหมเคยไหมแบบพอเริ่มพอจะมีเงินมีทองเอาต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ไปอีกแล้วอะไรอย่างเนี้ยนั่นแหละก็คือมันก็เป็นธรรมชาติและธรรมดาของทุกๆคนทั่วไปนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยคือคุณเป็นคนสู้มาตลอดอะนะปัญหาอุปสรรคหรือว่าอะไรเยอะแยะเลยคุณสู้มาตลอดคุณเป็นคนไม่ท้อคุณเป็นคนไม่ถอยคุณเป็นคนสู้คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแบบ ไม่ยอมแพ้กับชีวิตอะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคอะเนาะคุณเป็นคนที่แบบ พยายามที่จะ ข้ามมันไปให้ได้พยายามที่จะเดินหน้าให้ได้นะแล้วถามว่าเนี่ยคือคอนเทนต์เนี่ยคุณจะผ่านมันไปได้ไหมเนาะคุณจะผ่านมันไปได้ไหมผ่านมันไปได้อยู่แล้วข่าวดีเกิดขึ้นอัศวินถือถ้วย Knight of Cup เห็นไหมคุณจะผ่านมันไปได้คุณจะข้ามมันไปได้นะอย่าท้อสู้เดินหน้านะอย่าท้อสู้เดินหน้าคุณจะผ่านมันไปได้ไม่รู้แหละแต่ละคนคือเจอเรื่องอะไรมามีความไม่สบายใจอะไรเจอปัญหาอะไรมาคุณสู้อยู่แล้วคุณเก่งอยู่แล้วว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างยุติธรรมแล้วผ่านมันไปได้แล้วแบบ ผ่านมันไปได้อย่างน่าภาคภูมิใจด้วยเห็นไหม2เหรียญถ้าเป็นเรื่องการเงินนะบอกเลยไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวเงินมันจะมาเดี๋ยวมันจะคล่องตัวขึ้นนะเดี๋ยวมันจะมีทางออกทางแก้เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเดี๋ยวมันจะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องการเงินนะช่วงนี้เนี่ยไพ่ Temperance เขาก็บอก2เหรียญเขาก็บอกว่าชีวิตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ปรับให้จูนความคิดให้ balance ความรู้สึกให้มันมีความสมดุลมากขึ้นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถตกลงแก้ไขได้อะไรทำนองนี้นะถ้าเป็นเรื่องที่จะต้องพูดคุยสื่อสารเจรจาก็บอกว่าปรับจูนความคิดปรับจูนความเข้าใจ แล้วก็จะดีขึ้นถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะปรับจูนความคิดปรับจูนความเข้าใจปรับจูนทัศนคติซึ่งกันและกันแล้วก็จะสามารถตกลงกันได้ผ่านมันไปได้อะไรทำนองนี้ไม่รู้แหละคุณกังวลเรื่องอะไรอยู่ล่ะไพ่ The Moon มาตรงนี้มันเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่ามันกังวลนะมันเหนื่อยอะเนาะก้าวไม้มาตัวแรกเลยเนี่ยคุณเหนื่อยอะคุณเหนื่อยอะเนาะคุณเหนื่อยอาจจะเหนื่อยกับชีวิตอาจจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์อาจจะเหนื่อยกับปัญหาการเงินอาจจะเหนื่อยกับสุขภาพหรืออาจจะเหนื่อยกับผู้คนหรืออาจจะเหนื่อยกับงานอะไรอย่างเนี้ยคือมันเหนื่อยแล้วมันกังวลแล้วมันแบบ อะไรประมาณเนี้ยปรับ นะปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างจะเข้าที่ลงตัวแล้วก็ดีขึ้น ขออีก5ใบคุณจะผ่านมันไปได้ไหม คุณจะผ่านมันไปได้ไหมแต่ไพ่เขาขึ้นมา10ใบในตำแหน่งที่ผ่านแล้วนะท้ายสำรับเป็นราชินีเหรียญเห็นไหมราชาเหรียญกับราชินีเหรียญขึ้นคู่กันเลยควีนกับคิงขึ้นคู่กันคู่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ดีการเงินดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอะไรทำนองนี้ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นแน่นอนโอ้โห10เหรียญมาอีกอ่ะโอ้ไพ่คุณนี่เป็นไพ่ที่ผ่านจริงๆนะไพ่คุณแบบคุ้มทุนอะ <laughs> คุ้มค่ากับการรอคอยคุ้มค่ากับแบบใครที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยคุ้มค่ากับการที่ดูอะเนาะบางคนต้องบอกนะบ้านคุณ บ้านเลขที่คุณเลขตามบ้านคุณเกี่ยวข้องกับบ้านคุณมีโชคคนในครอบครัวมีโชคคนในครอบครัวหรือตัวคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะราชินีเหรียญราชาเหรียญ10เหรียญการเงินที่ดีมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์อสังหาริมทรัพย์เด่นที่ดินเด่นนะ เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่นะขายที่ขายทางได้ด้วยช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะเซ็นหนังสือเซ็นสัญญาอะไรต่างๆผ่านหมดนะโอเคไหมพลังงานหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมพลังงานถ้าเป็นการงาน งานคุณจะเด่นงานคุณจะดีงานคุณจะเหมือนกับว่าคุณผ่านมันไปได้อะถ้างานมีปัญหาถ้างานมีอุปสรรคหรือว่างานที่ทำมาเนี่ยคือมันเหนื่อยมันแบบมันทำไม่ทันแล้วอะมันผ่านนะผ่านจริงๆนะเพราะว่าคุณเก่งคุณฉลาดด้วยนะคะได้รับความยุติธรรมด้วยเนาะโอ้โหบางคนกำลังจะได้บรรจุหรือเปล่าเซ็นสัญญาเกี่ยวกับงานเซ็นแบบ บรรจุเป็นพนักงานเต็มตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอ้โหเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยฝันที่เป็นจริง Devil Devil ไพ่ Devil ตรงนี้ แล้วก็มาเก้าถ้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจะผ่านมันไปได้ไหมถ้าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ Devil ต้องพูดแบบนี้นะต้องพูดแบบนี้เลยระวังนะจ๊ะระวังคนมีเจ้าของมายุ่งเกี่ยว ถ้าขณะนี้คุณรู้ตัวแล้วว่าคุณยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของว่าคุณจะผ่านความสัมพันธ์นี้ไปได้ไหม ดูเหมือนว่า Devil กับ9ถ้วยเนี่ยถ้าให้มองตาม sense ของเต้ยความรู้สึกของเต้ยเนี่ยช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ด้วยนี่ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะแต่ระวังนิดหนึ่งนะระวังนิดหนึ่ง ต้องบอก2อย่างอะ Devil กับ9ถ้วยคือ1คุณอาจจะได้เงินได้ของมีค่าหรือได้อะไรโดยเสน่หาได้โดยเสน่หา ได้คือแบบเขาอาจจะแบบ อยากจะให้อยากจะช่วยอยากจะอะไรอย่างเงี้ยได้โดยเสน่หาโดยที่แบบเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรอ่ะนะคือได้โดยเสน่หาคือแบบให้ไปอย่างนั้นแหละช่วยไปอย่างนั้นแหละอะไรอย่างนี้นะถ้ามามองอีกอันหนึ่งคือ Devil กับ9ถ้วยตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคนมีคู่อยู่แล้ว ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วไพ่ขึ้นมาตรงนี้เสน่ห์ต่อมเสน่ห์คุณจะทำงานตุ่มเสน่ห์คุณจะทำงานและถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วระวังระวังจะมีคนเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณจนคือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นแบบทำให้มีปัญหากับคนรักของคุณได้ เพราะว่ามันรู้สึกว่าช่วงนี้มันจะดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมานิดนึงนะคนรักคืออาจจะหึงหวงได้อะไรอย่างทำนองนี้ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีคู่คนที่ไม่มีคู่ช่วงนี้ให้ดูดีๆนะระวังจะไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วระวังจะไปดีลกับคนที่เขามีแฟนแล้วระวังจะไปดีลกับคนที่เขามีคู่แล้วให้ดูดีๆตรงนี้อันนี้เป็นไพ่เตือนนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคู่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ก็แสดงว่าช่วงนี้คุณดูดีมีเสน่ห์และพลัง Devil กับพลัง9ถ้วยของคุณเนี่ย คุณอาจจะได้อะไรเป็นพิเศษได้จากเสน่หาได้โดยแบบเขาอยากจะให้อะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยได้เงินเนาะราชาเหรียญราชินีเหรียญ10เหรียญเนี่ยนะได้สิ่งดีๆก็แล้วกันประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นไพ่7ถ้วย ไพ่7ถ้วยมาตรงนี้7ดาบ7ไม้7ไม้กับ7ถ้วยขึ้นมา เต้ยมีความรู้สึกว่าไพ่7ไม้กับ7ถ้วยขึ้นมามีความรู้สึกว่าบางคน นะบางคนคิดอะไรไว้เยอะแยะมีเป้าหมายเยอะแยะหรือว่าวางแผนอะไรไว้หลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินแล้วยังไม่ได้ลงมือทำสักที สมมุติว่าอยากทำงานมีอาชีพหลักอยู่แล้วอยากทำงานอยากแบบรับจ็อบอยากทำงานเสริมอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำสักทีลองลงมือทำดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีเข้าที่เข้าทางนะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกเลยมันจะมีมามากกว่า1คนก็แล้วกันแหละประมาณนี้ โอเคไหม โอเคนะประมาณนี้นะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาคุณจะผ่านมันไปได้ไหมคอนเทนต์ของคุณเนี่ยคุณจะผ่านมันไปได้ไหมผ่าน ผ่านมันไปได้ นะถ้าคุณไปเจอกับความรักรักสามเศร้าเราสามคนหรือว่ารักที่ต้องแบบหลบๆซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยรักที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะผ่านมันไปได้ด้วยแหละประมาณนี้นะระวังตรงนี้ด้วยนะระวังเจอรักที่ไม่ถูกต้องด้วยนะ อ่ะประมาณนี้นะราชาเหรียญราชินีเหรียญขึ้นมาแนะนำเลย The Empress ขึ้นมาราชินีถ้วยขึ้นมาไพ่ตัวตนบุคคลค่อนข้างหลากหลายอัศวินถ้วยบางคนจะรับข่าวดีเรื่องการเงินจริงๆคุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงินจริงๆนะช่วงนี้มูกับพระแม่นะมูไปเลยมูกับพระแม่นะขอกับพระแม่อย่าไม่ต้องบ่นให้ขอเอาให้ใช้การอธิษฐานการขอเอาเราไม่ต้องบ่นนะแต่ถ้าเราสำเร็จเราได้แล้วเนี่ยเราอยากจะมีอะไรแบบถวายให้ท่านก็อยู่ที่น้ำใจของเราที่แสดงความเคารพและศรัทธาต่อท่านเท่านั้นเองโอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะคุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ